สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องของเราในช่อง NusMee Ch อีกเช่นเคยนะคะ เย้ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะมีนะคะจะพาคนจะมารีวิวเป็นสกูชี่ที่มีเอามาเล่นบ้านป้านะคะ ซึ่งมุมฉากด้านหลังไม่ใช่บ้านของมีนะคะ แต่ว่าเป็นบ้านของป้ามีนะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะมีนะคะจะมาทำเป็นรีวิวสกูชี่ที่เอามาบ้านป้านะคะ โอเคนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มดูชิ้นที่หนึ่งกันเลย นี่นะคะ ถ้าได้ยินเสียงรบกวนแล้วก็ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าเปิดทีวีแล้วก็เปิดอารมณ์อยู่นะคะ
แล้วคือ แล้วคือมันมันมันต้องเดินเดินเดินกลอนนะ หมายถึงว่าสมมติว่า วันนี้ฉันมีความสุขใช่ไหมความทุกข์ฉันอยู่หนักหนา อยากจะเจอเธอ
จะเป็นตำหนินะคะ
ทุกเวลา
เยอะมาก
ถ้าเธอไปตีหมาที่นาง
ที่เห็นว่าเป็นรูๆนะคะ เพราะว่าเพื่อนเราทำเองนะ
เรื่องจริงเหรอพี่ โอ้ไม่ใช่หมาก็เป็นแมวจ้า หมายถึงว่ามันเหมือนก็เดินกลอนใช่ไหม คือต้องอธิบาย
ชิ้นที่สองกันเลยนะคะ
ความเป็นมาปุ๊บ
ชิ้นที่สองนะคะจะเป็น
สี่
เอ่อจัมโบ้แฮมเบอร์เกอร์นะคะ นุ่ม slow ค่ะ เป็นหน้าตลกหรือว่าหน้าขำนะคะ
ก็ได้แต่เพียงแค่ว่าอาจจะต้องดูสัมผัสในสัมผัสนอกซึ่งไม่ได้มีพยางค์ระบุไว้ชัดเจนแต่ว่าเป็นสไตล์ของแต่ละคนไป
ตำหนิแบบเยอะมากๆ
แต่ละวรรคแต่ละวรรคให้มีความสัมผัสกันแต่จะ
คือดูสิคะด้านหลัง texture มันเหมือนขนมปังจริงๆอะ
แต่ระดับเดินกลอนให้มีความสัมผัสกันคือฟังแล้วมันจะลื่นไหล อ๋อ สมมติสมมติอย่างเรื่องที่บอกเมื่อกี้เนี่ยที่จับมาหัวไหล่ตูดตูดพูดไม่ได้ไม่ทำอะไรมีมีมีไว้ถ่ายพูดพูดอย่างนี้เลย
ใหญ่มากๆ เต็มไม้เต็มมือมาก แล้วก็บีบฟินมาก
กันใช่ครับผมเหมือนแบบว่าเราเราเราคิดง่ายๆก่อนคนต้องคิดว่าแรปเนี่ยพอนู้นมาสัมผัส
โอเคนะคะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ
ได้หมดเลย
รีวิวสกูชี่ที่เอามาเล่นบ้านบ้านนะคะสำหรับวันนี้นะคะ มีก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
กันนะครับสมัยก่อนคน